โอ้โหหมุนใหญ่เลยพี่ หมุนใหญ่เลยไม่เข้าที คนละฝั่ง ทุเรศใช่
นั้น relax
เมื่อกี้ก็ relax ไปแล้วตอนเช้าไอ้เครื่องนวดอ่ะเห็นปุ่ม relax อยู่กดซะ
เห็นนอนสั่นเลย
หน้าเหลืองหาย
relax เลย
ปุ่มไหนก็ได้แล้วแต่เราชอบ
บางทีมัน กดหลายปุ่มติดพร้อมกันแล้วคุณนวดแม่งนวดแขนนวดขานวดคอปวด
เป็นชอบปุ่ม smart ไอ้ตัวดำอะมันดี
เครื่องนวด
เครื่องนวดไม่ใช่คนนวด
นะโอ้โหดีเด็ดเลยอะ
เออพี่ชอบนะ เขารู้ที่อ่ะรู้จุดเลยอ่ะ ไข่เป็นไข่อ่ะ
ไปมึงเป็นหมอ
เจอกันที่โพทุย
วัดโพเหรอ